ออถ้าแค่มีศินอย่างเดียวเนี่ยโยมยังไปอบายได้มีปริพาชคคนหนึ่ง <c oughs> เข้ามาหาผู้เจ้าเขาบอกว่าเขาไปเห็นคนรักษาสินห้าแล้วไปนรกผู้เจ้าก็เฉยไม่ตอบเขาบอกเขาเห็นคนผิดศินแล้วไปขึ้นสวรรค์ผู้เจ้าก็ไม่ตอบอีกปริพาชคก็เดินหลีกไปพระนลน,นั่งอยู่ข้างๆก็ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้าบอกพอรับฟังได้นะแต่ผู้เจ้าไม่ตอบกับปริพาชก ตอบกับพระนนพระนนก็สงสัยต่อเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นมันรักษาศีลห้าทำไมไปตกนรกอะนะน่านงงไหมแล้วคําสอนพระเจ้าขัดกันไหมอ่าโยมต้องไม่อ่านพระสูตรนี้โอ้โหเราจะดูคําพูดพระเจ้าแยบคายมากถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าเนี่ยไปสวรรค์พระเจ้ายอมรับด้วยแต่ถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าทุกคนไปสวรรค์พระองค์บอกพระองค์ไม่ยอมรับด้วยมันไม่ใช่ทุกคนน่ะ ดังนั้นปริพาชกมันไปเอา0.001มาพูดเนี่ยพู้เจ้าจะสนใจไหมะพระเจ้าไม่เอาถ้าขืนบอกว่ารักษาสินห้าไปนระกเอาไอ้เศษนี่มาซึ่งมันมีน้อยมากมาพูดเอาแล้วจะรักษาสินห้าไปทําอะไรเดี๋ยวคําพูดพู้เจ้าจะขัดแย้งกันนั้นพู้เจ้าอยากจะเลือกพูดในสิ่งที่ควรพูดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการหลุดพ้นนะเพราะการหลุดพ้นมันต้องรักษาสินท่านะมันต้องเป็นอริบุคคลให้ได้ไม่ยงั้นคนจะสับสนในด้านธรรมะไงนะ นั้นจึงมาตอบกับพระอนุนซึ่งพระอนุนมีการทรงจําดีจําไม่พลาดพระสูตรนี้ยากยากพอสมควรโยงต้องนั่งอ่านแล้วค่อยๆโยงตากะดีๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะเห็นว่าโอ้โหผู้เจ้าพูดได้อย่างมันซับซ้อนมากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บป๊บปุ๊บลการพูดผู้เจ้าครั้งเดียวพูดครั้งเดียวปุ๊บอาการลิโกใช้ไปได้และโยมลองไปโยงตากกาักะมันจะรับกันหมดเลยนะเชื่อมโยงกันทุกอย่างเป็นอย่างนี้นั้นคนที่รักษาสินดีแต่ไม่เคยฟังธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปอบายได้ น้ำหนักการฟังธรรมการประพฤติธรรมมีมากกว่าผู้เจ้าจึงบอกว่าเธอรักษาสินร้อยครั้งสู้นั่งสมาธิครั้งเดียวไม่ได้อานนสงสงมากกว่าเยอะนะการฟังธรรมเหมือนกันมีอันนสงสงมากกว่าการรักษาสิลอีกนะฟังธรรมครั้งเดียวสามารถบรรลุธรรมในขณะที่นั่งในอาศนะฟังธรรมได้นะเพราะฉนั้นตรงนี้ให้เราทราบไว้น้ำหนักผู้เจ้าแบ่งไว้หมดแล้วการให้ทานไล่ตั้งแต่ให้ทานกับเดลฉานขึ้นมากับ ผูุชนผู้ทุศิลปุถุชนผู้มีศิลปุถุชนผู้ปราศจากการปุถทุชนที่เป็นอริยะอริยะสูงขึ้นสูงขึ้นนะมาถึงการสร้างกุติวิหารขยบขึ้นมาการรักษาศีลขยับขึ้นมาการทำสมาธิจัดไว้ในสมัยที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะพระองค์เรียงลําดับไปหมดเลยอันนี้ส่งอะไรมากน้อยอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เลือกได้นะ